คันคนฮู้จะเก็บเงินนี่ โอ้ย รวยแล้ว
เนาะ
40 ปีบัดนี้มันต้องมีเงิน
แม่น
อันนี้บ่มีหยัง ตั้งแต่โตละ 30 บาท เกือบสิได้ฮอด 70
พี่ขึ้นเนื้อสันออก เอาให้เขานำไป
เอาเนื้อสันออกบ่
แม่น
หนูไปแยกใส่ถุงกับอันนี้สามชั้น เนื้อสัน
สะโพก เดี๋ยวผมจะไป อันนี้เขาโพด
บ่ยาก
แม่ครัวบางครั้งก็หัวหมอเนี่ย
บางเทื่อแม่ครัวก็บ่ได้อิหยังดอก
ส่วนมากคันว่าสั่งหมูตลาดนะ พ่อครัวแม่ครัวนี่เขาบ่ค่อยอยากเฮ็ด นอกจากพ่อครัวที่ว่าเหมา
ครับ
คันแบบพ่อครัวแม่ครัวลงแขกนี่ยาก
แม่นครับ
คือเขาบ่ได้หยังนะ
ครับ
คันฆ่าเองนำเนี่ย เว้ย หมดแล้วครึ่งโต ยังบ่ฮอดงาน
<laughs> จริงๆ แหละ สมพอพวกที่เขา พ่ออันนี้แน่ เขาบ่ฆ่า เขาบ่เอาหมูโตเลยครับ
เออ
เขาสั่งสำเร็จรูป เออ เขาสั่งมา
สิเอาไปแบบใด แบบแค่ขูดแล้วก็ผ่าออกใส่ออก แค่นั้น หรือสิเฮ็ดแบบนี้ บางคนก็ให้เอาแต่กระดูกนี่ออก เอาไว้เป็นแถบไปเลย เป็นนี่ไปเลย ทั้งยาวเลย เพราะว่าเดี๋ยวแม่ครัวบ่มีงานเฮ็ด
เฮ้ย แม่ครัวมักเนาะจังซี่ดิ
เออ เพราะอันนี้เขาไปเฮ็ดเทื่อเขาหั่นอยู่แบบนี้ก็ซอยทั้งหนังทั้งมันเลยนะ
ครับ
ใส่ไปเลย
เอาออกแค่นั้นแหละครับสัน โอเค
ถือว่างามนะหมูเนี่ย ของมัน ร้านนี้แหละกำลังพอดี กำลังกินแซ่บสามชั้น น่าแต่เมื่อคืนนี่ ซ้ำนี่เพิ่นว่าบางเนี่ย ยังบ่เอาอีกอยู่ พวกย่างหาซื้อเนื้อ โอ้
ซ้ำนี่แล้วกำลังงาม
เออ นะ แล้วเราบ่หนุ่ม ใส่ผงชูรสแล้ว เอาใส่กับคุกก็ได้ ใส่